สอนสัตว์นิวส์มีข่าวอัปเดตเด็กหกหกกันนะครับ กับเกณฑ์การคิดคะแนนของข้อสอบ ALevel วิชาชีววิทยา โดยข้อสอบทั้งหมดจะมีจำนวน สี่สิบ ข้อ หนึ่งร้อย คะแนน ข้อสอบจะแบ่งเป็น สอง รูปแบบครับ คือ รูปแบบปรนัย ห้า ตัวเลือก แปดสิบสี่ คะแนนจำนวน สามสิบห้า ข้อ รูปแบบเลือกตอบเชิงซ้อนจำนวน สิบหก คะแนนจำนวน ห้า ข้อ ซึ่งส่วนที่มีการปรับการคิดคะแนนใหม่ คือรูปแบบเลือกตอบเชิงซ้อน ในส่วนนี้แต่ละข้อจะมีคะแนนเต็มอยู่ที่ สามจุดสอง คะแนน แต่การจะได้คะแนนนั้นมีเกณฑ์การคิดคะแนนดังนี้ครับ ตอบถูกทั้ง สาม ข้อย่อย ได้คะแนนเต็ม สามจุดสอง คะแนน ตอบถูก สอง ข้อย่อย ได้คะแนน หนึ่งจุดหก คะแนน หากตอบถูกเพียง หนึ่ง ข้อย่อยจะไม่ได้คะแนนนะครับ เด็ก หกหก ก็สามารถไปดูตัวอย่างข้อสอบกันได้ที่ Website blueprint dot mytcas dot com แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมก่อนสอบกันด้วยนะครับ